ทยากรนะคะ รวมไปถึงท่านเจ้าหน้าที่จากกรุงเทพมหานคร และท่านแขกผู้มีเกียรติทุกท่านค่ะ เข้าสู่งาน Save Our Planet ครั้งที่ 5 นะคะ โดยความร่วมมือจากกรุงเทพมหานคร BOI และนิตยสาร ASEAN Affair ดิฉันมนัสนันท์ นนครรับหน้าที่พิธีกรดำเนินรายการค่ะ ซึ่งเป็นการประชุมนะคะในวันนี้กับการประชุมสัมมนาเพื่อการรักษาสิ่งแวดล้อม โดยจะเป็นการประชุมที่ทุกท่านจะได้รับฟังทั้งความรู้ต่างๆ แล้วก็การแลกเปลี่ยนความคิดเห็นนะคะจากท่านวิทยากรของเรา นอกจากนี้ต้องขอเรียนท่านผู้มีเกียรติทุกท่านว่าสำหรับ Save Our Planet เนี่ยถือได้ว่าเป็นโครงการของประชาชนทุกคน เป็นโครงการของพวกเราทุกคนนะคะไม่ใช่ของใครคนใดคนหนึ่ง ที่ในวันนี้เราจะได้มารับฟังว่าต่อไปนี้เนี่ยเราจะต้องรับมือกับสถานการณ์ที่จะเกิดขึ้นโดยภัยธรรมชาติอย่างไร แล้วก็นอกจากนี้เราจะต้องผจญและเจออะไรบ้างในอนาคตข้างหน้า ซึ่งในวันนี้เนี่ยพวกเราทุกคนต่างจะได้มารับฟังเรื่องราวดีๆต่างๆ และนอกจากนี้เราก็จะได้มาหาทางออกไปด้วยกันนะคะ นอกจากที่เราจะมีสาระต่างๆ ความรู้ต่างๆ จากท่านวิทยากรแล้ว เราก็จะมีกิจกรรมพิเศษมากมายด้วย ยังไงอยากจะให้ทุกท่านได้อยู่จนถึงช่วงสุดท้ายนะคะ เพราะว่าทราบมาว่าช่วงสุดท้ายเราเนี่ยจะมีทีเด็ดเลย แต่ว่าในตอนนี้ค่ะ เราจะขอนำทุกท่านนะคะเข้าสู่ความพิเศษในการเปิดตัวช่วงแรกก่อน ทราบมาว่าการแสดงที่จะโชว์ให้กับพวกเราได้เห็น เป็นการขับร้อง 2 บทเพลงด้วยกันค่ะ เพลงที่ 1 เป็นเพลงราชินีแห่งความมืด หรือว่า Queen of the Night นะคะ ส่วนอีกหนึ่งเพลงมีชื่อว่า The Magic Flute ซึ่งเป็นการแสดงที่ใช้สัญลักษณ์คือพระจันทร์ โดยการพรรณนาเกี่ยวกับเรื่องราวของธรรมชาติ ที่พร้อมจะให้และพร้อมที่จะเอาคืน การแสดงทั้งสองชุดนี้เนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ โดยการขับร้องครั้งนี้คือคุณโซฟีธนปุระ ตอนนี้พร้อมแล้ว ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณโซฟีธนปุระค่ะ
Oh, zittre nicht, mein lieber Sohn. Du bist unschuldig, weise, fromm.
Ein Jüngling so wie du vermag am besten dies tief betrübte Mutterherz zu trösten. Zum Leiden bin ich auserkoren, denn meine Tochter fehlet mir. Durch sie all mein Glück verloren, durch sie all mein Glück verloren. Ein Bösewicht, ein Bösewicht entfloh mit ihr. Nur seh ich ihr Zittern mit Bangen erschüttern, erschütterlich Trouble, erschütterlich Streben, sehe all mein Glück verloren, durch sie ach, war alles, was sie sprach, allein vergebens war ihr Flehen, denn meine Hilfe war zu schwach. Meine Hilfe war zu schwach. Du, du, du wirst sie zu befreien gehen. Du wirst der Tochter Ritter sein. Ja, du wirst der Tochter Retter sein. Und wer ich dich wo sie gesehen, so sei sie dann auf ewig dein. Ewig dein, ewig dein, ewig dein. Der Hölle Rock kocht in meinem Herzen. Tod und Verzweiflung, Tod und Verzweiflung flammern um mich her. Nicht durch dich, Sarastro, der Schmerzen, Sarastro, der Schmerzen. So bist du meine Tochter nimmermehr. So bist du meine Tochter nimmermehr. Meine Tochter nimmermehr. So bist du meine Tochter nimmermehr. Verschlossen sei auf ewig, verlassen sei auf ewig, vertrümmert sei auf ewig, Mondo der Natur. Verschlossen, verlassen, Der Natur. Durch dich, Sarastro wird er blass. Du der Mutter schwur.
และขอเสียงปรบมือให้กับคุณโซฟีนะคะ สุดยอดมาก อยากจะถามเหลือเกินว่าเวลาร้องเนี่ยใช้เส้นเสียงจากไหนนะคะ ปกตินักร้องทั่วไปจะใช้จากคอหรือว่าใช้จากท้องกระบังลม แต่ดิฉันเชื่อว่าอย่างคุณโซฟีนี่จะจากตะตุ่มขึ้นมาแน่เลยนะคะ พลังสุดยอดมาก ปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งให้กับคุณโซฟีค่ะ การแสดงชุดที่2นะคะก็เป็นการพรรณนาเกี่ยวกับเรื่องของพระจันทร์นะคะ อย่างที่ได้ชี้แจงไปตั้งแต่แรกว่าพระจันทร์เนี่ยให้เราได้ในสิ่งที่สวยงามอยู่แล้ว แต่ก็สามารถที่จะเอากลับคืนไปได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็เหมือนกับธรรมชาตินั่นเองที่เขาให้เรามาก็พร้อมที่จะเอาคืนไปได้เช่นกันค่ะ ในช่วงนี้หลังจากที่เราได้ชมการเปิดตัว ต้องบอกว่าเป็นการเปิดตัวที่อลังการมากๆนะคะ วันนี้เราจะมีสาระต่างๆ ความพิเศษอีกมากมาย ดังนั้นอยากจะขอแจ้งให้กับทุกท่านได้ทราบอีกครั้งหนึ่งว่า อยากจะให้อยู่จนถึงในช่วงสุดท้าย เพราะว่าในช่วงสุดท้ายเนี่ยจะเป็นความพิเศษแล้วก็ต้องถือได้ว่าเป็นไฮไลท์ด้วยเช่นกัน แต่ว่าในตอนนี้ค่ะ เราก็จะมีบุคคลสำคัญอีกหนึ่งท่านนะคะ ที่ท่านจะให้เกียรติขึ้นมากล่าวถึงวัตถุประสงค์ในการจัดงานในครั้งนี้ ซึ่งท่านเป็นประธานและผู้ก่อตั้งโครงการ Save Our Planet และนิตยสาร ASEAN Affair นะคะ ท่านมีประสบการณ์จากการทำงานมากกว่า 18 ปีด้วยกันค่ะ ในการจัดการองค์กรและประสบการณ์ด้านการดำเนินธุรกิจ อยากจะขอเรียนให้กับทุกท่านได้ทราบว่าท่านผู้นี้เนี่ยนะคะ ประวัติจากการเริ่มต้นในการทำงาน โดยการเป็นผู้บริหารมีอายุเพียง 22 ปีนั้นในตอนนั้นนะคะ แล้วก็ในตอนนั้นได้ทำงานที่ประเทศอินเดีย ซึ่งในปัจจุบันนี้ท่านได้ย้ายมาอยู่ที่ประเทศไทย และทำงานที่หนังสือพิมพ์รายวัน Business Day ในปี 2002 ถึงปี 2006 ในตำแหน่งท่านประธานค่ะ และในขณะนี้ท่านก็พร้อมแล้วนะคะ ขอเสียงปรบมือต้อนรับคุณสวารุปลอย เชิญค่ะ
Hello. Your Excellency, Governor of Bangkok, Mom Rajawong Sukhumbhand Paribatra, the Deputy Governor, Your Excellency, Pornthep Tejapaibul, Excellency speakers, ladies, gentlemen, partners, and all our valued participants. Welcome to the 5th Save Our Planet Conference on the 5th of January in the Buddhist year 2555. And last night I was checking Facebook of Save Our Planet, and we saw 555 members like Save Our Planet. So this date of 5 has been chosen by our partner BOI. So I believe there is a certain destiny of these 5 numbers all coming together. So I'm very grateful and thankful for all of you to be here today, especially His Excellency the Governor, and the support we are receiving from the Bangkok Metropolitan Authority and the BOI, our valued partners. Let me quickly present what is Save Our Planet, what is ASEAN Affairs, what we have done so far, and what we are going to do in the coming year, especially beginning of 2012 is the first event and throughout this year. ASEAN Affairs is the publication which is the first publication dedicated to the ASEAN region. So we have a daily publication, a daily online edition, monthly, bi-monthly magazine, and very high-profile events and Save Our Planet. These are some of the covers we have done with extremely well-known personalities of Asia.